สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม koongoTH นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรมนะครับ โปรแกรม Fraps ครับผม โปรแกรม Fraps ครับ สามจุดห้าจุดเก้าเก้า ครับ for Windows เอ็กซ์ พี สองพันสาม Vista and Windows เจ็ด นะฮะ ครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ เราก็ดาวน์โหลดตัวนี้ฮะ นะครับ นี่ผมโหลดไปแล้วนะฮะ เราก็กดตกลงนะฮะ มันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดครับ สองเมกะเราก็เนี่ยดาวน์โหลดก็ได้ ผมเนี่ย เนี่ยเราโหลดพอดาวน์โหลดปุ๊บ เราโหลดไปแล้วครับ คุณเซฟไว้ไหนเราก็ไปหาตรงนั้นนะฮะ ผมเซฟไว้ที่นี่นะครับ นี่ เซฟไว้ที่นี่ฮะลบก่อนก็ได้ ผมเซฟไว้ที่นี่นะครับผม ผมเซฟไว้ตรงนี้ฮะ นี่ผม พอกดเข้าไป เรากดเราก็ new folder ก่อนนะฮะ เอ้ยไม่ต้อง ขออภัยนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ ก็ แตกไฟล์เลยนะครับ ปุ๊บ จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับ โฟลเดอร์นี้ขึ้นมาฮะ แล้วกดเข้าไปครับ แล้วกดติดตั้งเลยครับผม คือ Fraps นะนี่แล้วมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ หน้าจอนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะนี่เราจะติดตั้งเลยนะฮะ ปุ๊บ ครับ เราก็เลือก เลือกเนี่ย เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บ จะเก็บโปรแกรมนี้ไว้นะฮะ จะโปรแกรมจะเก็บโปรแกรมที่เราจะลงไว้นะฮะ ครับผมเลือกแล้วนะฮะ นี่ฮะ connect ไปเลยครับ install ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้ครับง่ายครับ นี่คือเสร็จแล้วนะฮะ เราก็กด close ออกมาเลยฮะ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูครับ นี่ครับผม แค่นี้ครับง่ายๆครับผม นี่ครับโปรแกรม Fraps เราก็กดเข้าไปเลยครับผม จะสอนเร็วไปหน่อยนะฮะนี่ครับ นี่คืออัดหน้าจอนะฮะ ถ้าใครถ้าใครจะอัดหน้าจอก็กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป แล้วค่อยไปกดอะไร แล้วค่อยไปกด แล้วค่อยไปกด เอฟ เก้า นะฮะ แล้วคุณจะอัดได้ครับผมครับกดออกครับ นี่ครับผม นี่คือ นี่คือเนี่ยโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บ จะเก็บ จะเก็บวิดีโอที่เราอัดนะฮะ เก็บวิดีโอที่เราอัดไว้ฮะ เราก็เลือกไว้ว่าจะไว้ไหน ผมว่าเอาไว้ได้ดีดีที่สุดฮะ เยอะดีฮะ นี่ครับ พวกนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันฮะเนี่ยไม่เปลี่ยนมันไว้อย่างเดิมมันดีแหละ นี่ครับ ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เรากดกดตรง เอฟ พี เอส นะฮะ ก็คือที่เป็นเลขๆนะฮะเลขขึ้นตามมุมนะ ตอนนี้คือเนี่ย จะเอาไว้มุมไหนครับผม ผมผมไว้มุมนี้ดีกว่าครับ เหมาะดี นี่ฮะ มาที่ Movie นะครับ นี่คือที่เราอัดเกมครับ เราก็เลือกอีกครับ ว่าเราจะไว้โฟลเดอร์ตรงไหนอะไรตรงไหนนะ ผมเนี่ย เราเวลาเข้ามาในเกมครับ มันจะมี เลขขึ้นนะฮะ เนี่ย แล้วกด เอฟ เก้า ครับ มาตรงนี้กันดีกว่า เราเลือกที่เราเลือกแต่ละ frame rate ครับ ถ้า หกสิบ นะฮะ หกสิบ frame rate เกมจะลื่นนะครับ แต่ว่า เวลาอัดแล้วอะ ความจำของความจำของหน่วยความจำของภาพมันหน่วยความจำของวิดีโอครับมันจะเยอะครับ เนี่ยเราเราจะเลือกอะไรก็ได้ครับ ถ้า full size ก็ไม่จำกัดครับ ไม่จำกัดไซส์ แต่อันนี้ก็จำกัดไซส์ฮะแต่ผมเลือกจำกัดไซส์ครับ frame rate ก็เอาถ้าเครื่องคุณแรงจริงก็เอาแค่ประมาณสามสิบก็ได้ครับสามสิบ frame rate ก็พอไปได้ฮะ นี่ครับดูที่ screenshot นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะ ครับ เวลาเราจะถ่ายภาพในเกมครับ เราก็กด เอฟ สิบ นะฮะ นี่ครับ แล้วเราก็เลือกครับจะเอาสกุลภาพอะไรครับ เป็นอะไร บี เอ็ม พี ครับ JPEG ครับ พี เอ็น จี ครับ ที จี เอ ฮะ แต่ผมเลือกเอา JPEG นะครับ เนี่ยง่ายๆครับผม นะแต่เนี่ยแต่ตอนนี้ผมใช้โปรแกรมนี้อัดอยู่นะครับ Bandicam นะครับ โปรแกรมนี้ก็ดีเหมือนกันฮะ แต่อันนี้ก็ใช้ได้ครับผม ผมลองแล้วฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ แค่นี้ครับ